อ้ายข้อยมีงานขาวดำเด้อค่ะ เป็นเป็นแม่เฒ่าของอ้ายข้อยคนนี้ล่ะ เป็นแม่เฒ่าของอ้ายข้อย อายุเก้าสิบกว่าเก้าสิบหกค่ะ แม่เฒ่าเลาอะนะ แม่เฒ่าเลา เพิ่นเฮ็ดแบบเรียบง่ายเด้อค่ะ คนคนไทยเนาะ เอ๊ย คนอั่น บ่แม่นคือจั่งแถวบ้านเรานั่นน่ะค่ะ อั่น ประเพณีเพิ่นน่ะ ประเพณีคือคนไทยคือว่า อั่น จั่งซี้นะ เพิ่นเฮ็ดแบบเรียบง่ายมาจัดงานอยู่วัด เอาศพมาตั้งอยู่วัดเด้อค่ะ บ่ได้ตั้งอยู่บ้านคือจั่งบ้านตุข่อย บ่ได้ตั้งอยู่บ้านคือจั่งอยู่ อยู่บ้านตุข่อยน่ะ คนละประเพณีเลยค่ะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดแบบ แบบเรียบง่ายค่ะ บ่มีแขก แขกเพิ่นก็บ่ค่อยได้มากินพอปานใดเดะค่ะ เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดดีดีประเพณีแบบเพิ่นน่ะ คือว่าบ่ได้ อั่น อั่น นี่ใช้จ่ายหลายในการทำ อั่น พิธีนะค่ะ เนี่ยเพิ่นเฮ็ดแบบเรียบง่ายแบบ ข้อยก็บ่จักคำอธิบายเนาะ มันบ่คือจั่งบ้านเราเดะ <laughs> เพิ่นมา เพิ่นมาแบบว่างานแบบนี้เพิ่นบ่ค่อยสิได้ว่ามากินมา มาเปลืองพอปานใดดอกค่ะ แต่ว่าก็หาให้เพิ่นกินบ่อึดบ่อยากคือเก่า คือ คือกัน แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ว่าสิมากินแบบว่าคือจั่งบ้านเรานะจ้ะ เนาะ ประเพณีแบบจั่งซี้ เพิ่นเป็นแม่เฒ่าอ้ายข้อย บัดนี้ก็สิมีอ้ายข้อย อ้ายข้อยกำลังสิมา อ้ายหวัดดีค่ะ ไอ้นี่อ้ายข้อย อ้ายข้อยนั่นก็อ้ายข้อย <laughs> อ้ายข้อย กิ๊กมาถ่ายคลิปให้อาดู ถ่ายไปทางพู้น เอามา มาหยิบโทรศัพท์ถ่ายให้อา
ตัวแทนบ้านย่า อาอาชู อร่อนไหนอร่อนอยู่ไหน ขึ้นทอดข้างบนเด้อเพน
เพิ่นลงแล้วมาอิหยัง
เอาชื่อชื่ออาชู
อ๋อ เพิ่นสิเฮ็ดพิธีแบบอยู่บ้านเรา
เป็น
อันนี้เพิ่นมาหาแบบใด
บ้านน้องแวงห้วยทรายนะ ไหนอาชู
เพิ่นสิ อั่น วางผ้า
หลอนชื่อว่ายังหลอน ดวงพร
หลวงพ่อนะไพวันน่ะเนาะ
เพนเพน
อ่ะ มาถือให้อา
วัดเรียนน้ำมานะ
เออ ถือแล้วก็ถ่ายให้มันเห็นอา
นิชาเด้อ
หัน เออ หันกล้องไปเออ
มามาบอก นี่
อาไปตัดกิ๊กออกนะ
ยังไม่ตัดยังไม่ตัด
เนี่ยถือไว้ เอาถืออันนี้มา
ถ่ายถ่ายไปเดี๋ยวอาจ มีอ้ายข่อยอ้ายมีอ้ายคนที่อ้ายคน
วัน
ดูอาจอ
ที่ อ้ายจะเป็นคนที่เท่าใด
นาไพรวัน
แม่นบ่ที่ห้าซั่น
เออหลายเปลี่ยน
อ้ายคนที่ห้าจะเป็นคนที่เท่าใด
คนที่
คนที่สามแม่นอยู่ดู แม่ป้า
สามใครคะ
คนที่สี่ นะ
อีกอีกอ่าอีกสองคนค่ะ
คนที่สี่
หมายเลขสามใครคะ
นิชา
นางหรือนางสาว นาง
ไม่เอาอย่างนิชา
ได้นายบุญชูศรีโยธานางดวงพรนาไพรวัน
มางานค่ะมางาน
นางนิชาศรีโยธา
วันนี้อ้ายคนที่อ้ายคนที่หกข่อยเราบ่ได้มา
นิชาศรีโยธา
นิชาศรีโยธาค่ะ
แล้วก็นายปัญญาศรีโยธา
ค่ะ
เราซื้อปัญญาอันนั้นซื้อจะซื้อหยังบ่รู้พี่เสียง
คือนายบุญชูศรีโยธา
พี่เสียงถ้าเป็นพี่เสียง
เออ พี่เสียง
อันนี้เป็นพี่ทิศเนี่ย
อาจารย์กำลังอันนั้น
ก็ได้พูดทิศ
สู้
นะ
ผู้หนึ่งก็เขียนอยู่ผู้หนึ่งก็ปั้นอยู่บัดเอ้า
เออ
อาจารย์
อันนี้รูปพิธี
เอานาง
อ่า
เอากี่คน
สี่คนค่ะ
เดี๋ยว
จ้าครบแล้ว
ถ้าไปเห็นหน้าน้องกิ๊กนำแน่เห็นหน้าน้องกิ๊กน้องเป็นหลานสาวค่ะ
ครบแล้วค่ะ
เออครบแล้ว
อ่าจาก
มาเอามา
ไม่เอาหนูเขิน
สาย
เอามา
สาย
สายบ้านอะไรนะคะ
บ้านหนองแวงห้วยทราย
บ้านหนองแวง
ทำ
เนี่ยหลานสาวดูก่อนดูก่อนเออเอ้าหลานสาวย่านกล้อง
แวงน้อย แวงน้อย
บันลิง
จะเอาไปทำไมก็ครอบครัวเราก็พอแล้ว